ดูนะคะมะเขือเทศ ของบ้านของเมือง ของบ้านของบ้านของเมือง เกือบพูดไม่ชัดนะอยู่อังกฤษนาน ไอ้ดูดิ เต็มไปหมดเลย แม่บอกว่าให้ไปทิ้ง เพราะมันมีเยอะแล้ว แต่ก็ สงสารมันอะ กว่ามันจะขึ้นดูตีรากเยอะเลยเต็มไปหมดเลย นี่ต้นมะเขือเทศ นี่ก็มะเขือเทศเนี่ยก็มะเขือเทศ นี่ก็มะเขือเทศกำลังออกดอก เห็นไหม กำลังออกดอกมะเขือเทศทั้งนั้นเลยนี่ก็มะเขือเทศ ดูมะเขือเทศทั้งนั้น มะเขือเทศเต็มเลย ไอ้ฝั่งนั้นก็มะเขือเทศ นี่ก็มะเขือเทศ มะเขือเทศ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 เต็มไปหมด แม่บอกให้เอาทิ้งเราจะไปทิ้งไหนดีเนี่ย ไปทิ้งไหนดีวะเนี่ย ดูหน้ามันก็เยอะแล้วดู ไว้นี่แล้วกันไม่รู้มันจะ <laughs> เป็นยังไงนะ มะเขือเทศ แม่บอกให้เอาทิ้ง เราจะทิ้งตรงไหนอ่ะ สงสารมันนะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน ตอนแรก แม่บอกว่าจะเอาลง ใบสะระแหน่ตรงนี้ แต่แม่เปลี่ยนค่ะแม่เปลี่ยนแม่จะไม่เอาลงนะแม่จะเอาอันนี้ลงแทน นี่แม่จะเอาอันนี้ลงไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึง นี่แม่จะเอาอันนี้ลง ต้นมะเขือเปราะ แม่จะเอาลงนะคะ เอาลงใส่ในกระถางนี้ เก็บก่อน นี่ค่ะ ลูกฟักใหญ่ขึ้นแล้ว นี่ค่ะฟักทองค่ะฟักทองใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วก็ลูกมันมีขึ้นมาอีก นี่หนึ่งลูก สองลูกมันขึ้นมาตรงยอดนะคะแม่บอกไม่เคยเห็นมาก่อนว่ามันขึ้นมาตรงยอดได้ยังไง มีดอกไม้ดอกมันนี่ก็ดอก ดอกขึ้นทุกข้อเลยค่ะดอก ดอก แล้วก็ดอก แล้วก็ดอก ดอก ดอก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 ทั้งนั้นเลยดอกไม้นะคะดอกไม้ ดอกขึ้นทุกข้อ แล้วเราก็ปลูกใหม่ค่ะ อันนี้นะคะ คือถั่วที่แม่ปลูก มันก็ขึ้นนะ นี่ก็ถั่ว แล้วก็มีแตงกวา แม่ปลูกแตงกวาไว้ด้วย แม่บอกว่าวันพรุ่งนี้จะเอาดินมาเพิ่ม มันเป็นบ้านใหม่ให้พวกเขา